สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของแฟนลิเวอร์พูลพันธุ์แท้ที่พร้อมเสิร์ฟทุกข่าวร้อน ทุกดีลเด็ด ทุกดราม่าที่เกิดขึ้นกับหงส์แดงของเราแบบวันต่อวัน และวันนี้บอกเลยว่าไม่ฟังถือว่าพลาด เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงดีลเดือดของตลาดนักเตะ ที่มีทั้งชื่อใหม่กำลังจะเข้า และชื่อเก่ากำลังจะไป เรามาเริ่มกันเลยครับ เงินถุงเงินถัง เรือใบจ้องปาดเกฮีด้วยค่าเหนื่อยบ้าคลั่ง ปลัดสลดแถลงด่วน ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับ แมนซิตี้กะจะเหมาหมดตลาดเลยหรือไง หลังจากสอยอองตวนเซเมนโยไปแล้ว ล่าสุดมีแผนจะปาดหน้าเราคว้ามาร์คเกฮี ด้วยค่าเหนื่อยระดับบ้าคลั่งกว่า สามแสน ปอนด์ทางด้านอาร์เน่สล็อตนั่งไม่ติด เตรียมแถลงข่าวที่ เอ เอ็กซ์ เอ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เพื่อแก้เกมเสมอ สาม นัดรวด เรื่องนี้ต้องคุยยาวครับเด็กหงส์ สวัสดีครับเพื่อนๆ The Kop ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่หงส์แดงอัปเดตประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก ข่าววันนี้บอกเลยว่ากำหมัดครับ เพราะคู่รักคู่แค้นอย่างแมนซิตี้กำลังเล่นสงครามประสาทกับเราทั้งในและนอกสนาม ประเด็นร้อนที่สุดตอนนี้ มาร์คเกฮี กองหลังที่เรารู้กันดีว่ามีใจให้ลิเวอร์พูลอยากย้ายมาซัมเมอร์นี้ แต่ความซวยมาเยือนครับ หลังจากแมนซิตี้ตัวเจ็บเพียบจากเกมเชลซี เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่รอช้าครับ สั่งเดินเครื่องล่าเกฮี เดี๋ยวนี้ในเดือนมกราคมเลย ทีมทอล์กรายงานว่าซิตี้พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยระดับสถิติสโมสรกว่า สามแสน ดอลลาร์ หรือราวๆ สองแสน กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อล่อใจให้เขาทิ้งความฝันที่แอนฟิลด์แล้วไปโกยเงินที่เอติฮัด คือเซเมนโยก็เสร็จซิตี้ไปคนหนึ่งแล้ว ถ้าเสียเกฮีไปอีกคนเพราะเรื่องเงินนี่ ผมว่าบอร์ดบริหารเราต้องคิดหนักแล้วนะครับ เพราะโอกาสที่เราจะไม่เซ็นใครเลยเดือนนี้มันต่ำก็จริง แต่ถ้าโดนปาดหน้าเค้กหมดแบบนี้ แฟนบอลรับไม่ได้แน่นอน อีกคนที่มีข่าวลือหนาหูคือเฟเดริโก เคียซ่ามีรายงานว่าแกอาจจะได้ย้ายกลับอิตาลีครับ ต้องยอมรับตรงๆว่าตั้งแต่ย้ายมาแกยังยึดตัวจริงถาวรไม่ได้ และด้วยสไตล์บอลอังกฤษที่หนักหน่วง อาจจะทำให้แกคิดถึงบ้าน เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ควรเก็บไว้เป็นอะไหล่ชั้นดี หรือปล่อยออกไปเพื่อระดมทุนสู้ราคาเกอี ตัดมาที่สถานการณ์ปัจจุบันด่วนๆครับ ขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ อีกไม่ถึง สี่สิบห้า นาที อาร์เน่สล็อตจะเดินเข้าห้องแถลงข่าวที่ศูนย์ฝึก เอ เอ็กซ์ เอ แล้วครับ จับตาดูกันให้ดีว่าบอสจะตอบคำถามนักข่าวเรื่องเกฮียังไง และจะแก้ตัวเรื่องผลงานเสมอรวด สาม นัดยังไง สุดสัปดาห์นี้เจอเบิร์นลี่ครับ โจทย์เดียวเลยครับ ต้องชนะ ปี สองพันยี่สิบหก เปิดมาเราเสมอ สาม นัดรวดในลีก มันฝืดครับ มันตื้อ สล็อตเองก็รู้ดีว่าแฟนบอลเริ่มหงุดหงิด เป้าหมายคือ สาม แต้มแรกของปีเพื่อปลดล็อกความกดดัน เพราะถ้าสะดุดอีกไม่อยากจะคิดสภาพบรรยากาศในแอนฟิลด์เลยครับ สื่อคาดการณ์ว่าสล็อตอาจจะมีการปรับทัพเพื่อความสด และต้องเน้นเกมรุกให้เฉียบขาดกว่าเดิม เพราะเบิร์นลี่มาอุดแน่ๆ คำถามสำคัญวันนี้ครับ ถ้าแมนซิตี้ยื่นค่าเหนื่อย สามแสน จริง ลิเวอร์พูลควรทำยังไง หนึ่ง ทุ่มสู้ไปเลย ของดีต้องแย่งมา อย่าให้เรือใบแกร่งเป็นกว่านี้ สอง ปล่อยไปเถอะ ค่าเหนื่อยแพงเกินไป เดี๋ยวระบบทีมพัง ไปหาตัวอื่นดีกว่า คอมเมนต์บอกเหตุผลของคุณหน่อยครับ ผมอยากรู้ว่าแฟนหงส์คิดยังไงกับสงครามเงินตรารอบนี้ สุดท้ายครับ ไม่ว่าตลาดนักเตะจะเป็นยังไง หน้าที่ของเราคือเชียร์ทีมในวันเสาร์นี้ รอฟังคำสัมภาษณ์ของสล็อตให้ดี ผมเชื่อว่าแกจะมีคำตอบที่ชัดเจนให้เรา หวังว่าข่าวเกฮีจะเป็นแค่การปั่นราคาของเอเย่นต์นะครับ สู้ต่อไปครับเด็กหงส์
เจาะคำพูดเจมส์เพียสสโมสรกำลังเล่นเกมอะไร บวกดีลเกฮีที่ควรจบได้แล้ว ปากกระบอกเสียงเบอร์หนึ่งมาแล้วครับ เจมส์เพียสออกโรงเคลียร์ชัดเรื่องตลาดนักเตะมกราคม แต่ฟังแล้วแฟนหงส์อาจต้องกุมขมับ วลีเด็ด รอโอกาสที่เหมาะสม กลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้ง ทั้งที่ทีมกำลังพิการ อิซักเจ็บ แบรดลีย์เดี้ยง และมาร์คเกฮี ราคาแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์กองอยู่ตรงหน้าทำไมสโมสรถึงบอกว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ คลิปนี้มาคุยกันแบบเปิดอกครับ เริ่มที่ประเด็นหลักครับ ผ่านมา สอง สัปดาห์กว่าในตลาดมกราคม เรายังว่างเปล่าครับ เจมส์เพียสนักข่าวสาย tier หนึ่งของเราบอกชัดเจนครับว่า หนึ่ง. สโมสรไม่ปิดโอกาสซื้อใคร ฟังดูดีนะ แต่ต้องเป็นโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้น สาม. ณ ตอนนี้สโมสรยังไม่เห็นโอกาสนั้น คุ้นไหมครับ นี่มันตำราของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดชัดๆ ไม่ซื้อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ฟังดูหล่อครับ แต่ในความเป็นจริง สองพันยี่สิบหก นี้ ทีมเรากำลังพังอยู่นะครับ หันมาดูความจริงในสนามบ้าง อเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวความหวังเราเจ็บยาว คอนเนอร์ แบรดลีย์แบ็คขวาก็หายไป ผลคืออะไร เราต้องเข็นโจโกเมสไปเล่นแบ็คขวา แล้วเซนเตอร์ฮาฟล่ะ ว่างโล่งโจ้ง การที่ เพียสบอกว่ายังไม่เจอโอกาสที่เหมาะสม มันฟังดูย้อนแย้งสุดๆ ครับ ในเมื่อรูรั่วมันขนาดนี้ การหาคนมาอุด มันไม่ใช่ทางเลือกครับ มันคือความจำเป็น แชมป์ลีกเราหลุดมือไปแล้ว แต่ถ้าไม่เสริม top four ก็อาจจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวครับ หยุดโลกสวยแป๊บหนึ่ง มีใครคิดเหมือนผมไหมคำว่าโอกาสที่เหมาะสม มันอยู่ตรงหน้าแล้วไม่ใช่เหรอ มาร์ค เกฮีคริสตัลพาเลสลดราคาเหลือแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ เพราะสัญญาจะหมดซัมเมอร์ ราคานี้กับนักเตะระดับทีมชาติอังกฤษ มันยังไม่ใช่โอกาสอีกเหรอครับท่านผู้บริหาร มาวิเคราะห์กันแบบไม่อวย ทำไมสโมสรถึงลังเล หนึ่ง. เรื่องเงินเหรอ สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับลิเวอร์พูลยุคนี้ ถือว่าจิบจ๊อยมากครับ ปีที่แล้วเราก็เคยยื่นราคานี้ไปแล้วด้วยซ้ำ สอง. กลัวทับตำแหน่ง ตอนนี้เซนเตอร์เราขาดแคลนครับ โกเมสต้องไปเล่นแบ็คขวา ยังไงก็ต้องมีคนเพิ่ม หรือรอฟรี ถ้ากะจะรอฟรีซัมเมอร์ ระวังแมนซิตี้หรือทีมอื่นปาดหน้าไปกินตอนนี้เลยนะครับ ตามข่าวที่แล้ว ผมมองว่าการที่ เพียสออกมาพูดแบบนี้ เป็นการซื้อเวลาหรือลดกระแสแฟนบอลมากกว่า แต่ในใจลึกๆ ผมเชื่อว่าสล็อตกำลังกดดันบอร์ดยับยับแน่นอน เพื่อนๆครับ จากปากคำของเจมส์เพียสวันนี้ คุณรู้สึกยังไง พิมพ์ รอ ถ้าคุณเห็นด้วยกับนโยบาย เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ พิมพ์ จ่าย ถ้าคุณคิดว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับเกฮี คือสิ่งที่ต้องทำเดี๋ยวนี้ คอมเมนต์มาเลยครับ ผมอยากรู้ว่าความอดทนของ The Kop เหลือแค่ไหน สุดท้ายครับ แม้ความหวังรุ้นแชมป์จะริบหรี่ แต่ศักดิ์ศรีของลิเวอร์พูลยอมไม่ได้ครับ การไม่เสริมทัพในขณะที่ทีมวิกฤต คือการยอมแพ้ ซึ่งนั่นไม่ใช่วิถีของเรา หวังว่าโอกาสที่เหมาะสมที่ พี เอส พูดถึงนี้จะโผล่มาให้เห็นก่อนตลาดปิดนะครับ ไม่งั้นตัวใครตัวมันครับ
วิกฤตราชันชุดขาวสะเทือนถึงบอส คล็อป vs มาเรสกาใครคือกุนซือคนใหม่ ด่วนที่สุดครับเด็กหงส์แผ่นดินมาดริดกำลังลุกเป็นไฟ คุณชาย ชาบี้ อลองโซ โดนปลดฟ้าผ่าหลังคุมทีมได้แค่ เจ็ด เมือง และตอนนี้สปอตไลท์ส่องไปที่ชาย สอง คนหนึ่งคืออดีตบอสของเราเจอร์เกน คล็อปและอีกหนึ่งคือศัตรูเก่าจากเชลซีเอนโซ มาเรสกาข่าวลือหนาหูว่ามาเรสกาอาจจะปาดหน้าเค้กบอสเราไปคุมยานแม่ เรื่องจริงเป็นยังไง สถิติบอกอะไร และบอสจะทิ้งเก้าอี้ผอเรดบูลหรือไม่ วันนี้เรามาเจาะลึกกันแบบหงส์แดงอัปเดตครับ เริ่มกันที่สถานการณ์ที่สเปนก่อนครับ ต้องบอกว่าน่าหายใจสำหรับศิษย์เก่าเราอย่าง Xabi Alonso ครับ หลังจากผ่านเลเวอร์คูเซนกวาด สาม แชมป์ปี สองพันยี่สิบสี่ พอมาย้ายมาคุมเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้ากลับกลายเป็นหนังคนละม้วน เจ็ด เดือนครึ่งเท่านั้นครับเพื่อนๆ ที่ชาบี้ได้ทำงานไร้ถ้วยติดมือ จนบอร์ดบริหารทนไม่ไหวต้องเชิญออก แล้วให้อัลวาโร อาเบโลอามาขัดตาทัพ แต่ผลเป็นไง หายนะครับ พาทีมแพ้อัมบาเซเต้ สามต่อ สอง ตกรอบโกปาเดลเรย์แบบช็อกโลก สื่อสเปนด่ายับว่าเป็นความอัปยศ ทีนี้พอเก้าอี้ที่เบนาเบลมันว่าง คนที่ถูกพูดถึงคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจอร์เก้น คล็อปครับ Sky Sport รายงานตรงกันครับว่า ชื่อของคล็อปอยู่บนโต๊ะประชุมบอร์ดบริหารมาดริดด้วยโปรไฟล์ระดับพระกาฬ พาดอร์ทมุนด์และลิเวอร์พูลของเรากลับมาเป็นเจ้ายุโรปได้ ทางมาดริดมองว่านี่แหละคือ The Chosen One ที่จะมากู้วิกฤต แต่ช้าก่อนครับ อย่าลืมว่าตอนนี้บอสเราแกเป็น Global Head of Soccer ให้กับ Red Bull อยู่ ตำแหน่งใหญ่ เงินดี และแกก็ทุ่มเทมาก การจะไปฉีกสัญญาดึงแกมาคุมทีมตอนนี้บอกเลยว่ายาก หยุดคิดแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ ถามใจเด็กหงส์หน่อย ถ้าบอสเจอเกนคล็อปไปคุมเรอัลมาดริดจริงๆ คุณจะเชียร์มาดริดไหม หรือไม่อยากให้ไปเพราะกลัวบอสเหนื่อย พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยครับ ผมอ่านทุกเมนต์ ทีนี้มาดูคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด และอาจจะเป็นคนที่ปาดหน้าบอสเรา นั่นคือเอนโซ มาเรสกาอดีตกุนซือเชลซีครับ มาเรสกาเพิ่งแยกทางกับเชลซีเมื่อวันปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นี่เองครับ สดสดร้อนร้อนๆ แม้จะโดนปลด แต่โปรไฟล์แกไม่ธรรมดานะครับ พาเชลซีคว้าแชมป์ยูโรปาลีก และที่พีคคือฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีแถลงขอบคุณแกใหญ่โต แต่ก็แยกทางกันเพราะผลงานในลีกไม่นิ่ง ตอนนี้มาเรสกาว่างงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องฉีกสัญญา และมีข่าวว่าแกคือตัวเต็งที่มาดริดสนใจมากๆ เพราะสไตล์การทำทีมและดีกรีแชมป์ยุโรปมันฟ้อง วิเคราะห์กันตรงๆครับแบบไม่อวย หนึ่ง. ความเป็นไปได้ มาเรสกานำโด่งครับ เพราะว่างงานพร้อมเสียบทันที ส่วนคล็อปติดภารกิจ Red Bull และเคยเปรยว่าถ้าจะกลับมาคุมต้องเป็นเงื่อนไขที่ใช่จริง ๆ ซึ่งมาดริดหรือทีมชาติเยอรมนีคือ สอง ตัวเลือกนั้น
สอง. สไตล์ มาดริดต้องการผู้ชนะทันที คล็อปคือคำตอบเรื่องบารมี คุมซุปสตาร์อยู่หมัด แต่มาเรสกาคือคำตอบเรื่องความสดใหม่ และแท็กติกที่เพิ่งพิสูจน์ถ้วยแชมป์โลกมา ข่าวลือที่ว่ามาเรสกาแย่งตำแหน่งคล็อปจึงมีมูลความจริงสูงมากครับ เพราะมาดริดอาจจะไม่รอเจรจากับคล็อปเราที่ขั้นตอนเยอะ แต่อาจจิ้มมาเรสกาเลยเพื่อกู้วิกฤตเดี๋ยวนี้ แถมให้อีกนิดครับ จริง ๆ มาเรสกามีข่าวกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะ หลังรูเบนอมอริมโดนปลด ไปไวเหมือนกันนะยุคนี้ แต่ผีแดงตั้งไมเคิลคาริกขัดตาทัพยาวจนจบฤดูกาลแล้ว แปลว่ามาเรสกาเหลือเป้าหมายใหญ่ที่เดียวคือเรอัลมาดริดครับ นี่แหละที่ทำให้ดีลนี้มันน่ากลัว บทสรุปครับเพื่อนๆ ไม่ว่าบอสเจอร์เกนคล็อปจะเลือกทางไหน จะอยู่ที่เรดบูลต่อหรือจะไปท้าทายอำนาจมืดที่มาดริด พวกเรา The Kop ก็จะตามเชียร์เสมอ แต่ถ้าถามผม ผมอยากเห็นบอสพักผ่อนทำงานบริหารชิลๆ มากกว่าไปเครียดข้างสนามนะ แล้วคุณล่ะครับ อยากเห็นคล็อปคุมมาดริดหรืออยากให้มาเรสกาไปคุมแทน คอมเมนต์มาคุยกันครับ
เก้าอี้ร้อนฉ่า สล็อต versus อลองโซ เมื่อผลการแข่งขันไม่การันตีอนาคต ระวังตัวไว้ให้ดีครับ อาเน่ สล็อต แม้ทีมจะไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด นัดรวด แต่เสียงวิจารณ์ในแอนฟิลด์กลับดังกระหึ่ม และข่าวลือที่น่ากลัวที่สุดได้มาถึงแล้ว Xabi Alonso อดีตขวัญใจพวกเรากำลังจ้องเก้าอี้กุนซือตาเป็นมัน สื่อสเปนแฉยับ คุณชายอยากคุมหงส์ใจจะขาด งานนี้แชมป์เก่าจะอยู่หรือไป วันนี้เรามาคุยกันให้เคลียร์ครับ เริ่มกันที่สถานการณ์ปัจจุบันก่อนครับ ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่ง ตัวเลขไม่โกหก แต่มันบอกไม่หมดครับ อาร์เน่ สล็อตพาเราไม่แพ้มา สิบเอ็ด นัดรวดทุกรายการ ถ้าดูแค่สถิติ นี่มันยอดเยี่ยมใช่ไหม แต่ถ้าใครดูเกมเต็มๆเหมือนผม มันอึดอัดครับ ส่งบอลมันตื้อๆ เกมรุกไม่สะใจเหมือนยุคคล็อป แฟนบอลในแอนฟิลด์เริ่มมีเสียงบ่น เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เราคุ้นเคย แม้แกจะพาเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาปีที่แล้ว แต่ฟุตบอลมันคือปัจจุบันครับ และตอนนี้ก่อนเจอเบอร์ลี่ แรงกดดันมันถาโถมใส่สล็อตหนักมาก เพราะแฟนบอลมองว่าผลงานในสนามมันไม่น่าประทับใจเลย ในจังหวะที่ศรัทธามันเริ่มสั่นคลอน พระเอกขี่ม้าขาวหรือตัวร้ายก็ปรากฏตัวครับ Xabi Alonso หลังจากโดนเรอัลมาดริดปลดหมาดๆอย่างที่เราคุยกันคลิปที่แล้ว ตอนนี้แกว่างงานครับ และสื่อสเปนรายงานตรงกันเป๊ะว่าชาบี้สนใจงานที่แอนฟิลด์มากที่สุดครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่สร้างความกระตือรือร้นให้เขามากที่สุดครับ โอ้โห ได้ยินแบบนี้ แฟนหงส์รุ่นเก๋าอย่างเราใจเหลวเลยครับ มันเหมือนถ่านไฟเก่าที่พร้อมจะคุโชนยังไงกันงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชื่อผมคนเดียวครับ ฟังคนนี้พูดดีกว่าครับ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ตลอดกาลของเรา เคยพูดถึงอลองโซไว้อย่างชัดเจนว่า คนรุ่นใหม่มาถึงแล้ว และชาบี้คือคนที่โดดเด่นที่สุด เขาเหมือนโค้ชตั้งแต่เป็นนักเตะ การทำทีมของเขามันยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง หืม ขนาดบอสคล็อปยังอวยยศขนาดนี้ คิดดูว่าโปรไฟล์กันแน่นแค่ไหน แต่เหรียญมี สอง ด้านครับเพื่อนๆ เราต้องเป็นกลางนิดหนึ่งครับ หนึ่ง. ความเสี่ยงครับ อลอนโซเพิ่งล้มเหลวกับมาดริดนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่าแกเก่งจริง หรือแค่ one season wonder กับเลเวอร์คูเซน สอง. ความจริงครับ สล็อตคือคนที่พาเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะ การจะปลดแชมป์เก่าเพียงเพราะทรงบอลไม่สวย มันโหดร้ายไปไหม แต่ก็นั่นแหละครับ ฟุตบอลยุคนี้มันหมุนเร็ว ถ้าสล็อตพลาดช่วงสำคัญนี้ หรือนักเตะเริ่มไม่เอาด้วย อลองโซที่มีทั้งบารมีนักเตะเก่าและแท็กติกใหม่ๆ อาจจะเป็นคำตอบที่บอร์ดบริหารมองหาอยู่ก็ได้ เอาละครับ ถึงเวลาเพื่อนๆตัดสินใจ สมมุตินะครับ สมมุติ ถ้าจบฤดูกาลนี้ สล็อตพาทีมจบแค่top four แต่ไม่มีแชมป์ติดมือ แถมทรงบอลน่าเบื่อแบบนี้ คุณจะเลือกทางไหน A ให้โอกาสสล็อตต่อไป เพราะเขาคือแชมป์เก่า ระบบทีมยังดี หรือ B เปลี่ยนเลย เอาชาบี้อลองโซมาสร้างยุคใหม่ บอลสวยงาม มีpassion พิมพ์ A หรือ B มาในคอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยครับ ผมอยากรู้อารมณ์แฟนหงส์ไทยจริง ๆ ว่าคิดยังไง บทสรุปของผม ไม่ว่าใครจะมาหรือใครจะไปลิเวอร์พูลก็ต้องเดินหน้าต่อ เกมวันเสาร์นี้เจอเบิร์นลี่คือบทพิสูจน์สำคัญของสล็อต ถ้าชนะสวยๆ เสียงวิจารณ์อาจเงียบ แต่ถ้าสะดุด ชื่อของชาบี้จะดังกระหึ่มทั่วแอนฟิลด์แน่นอน จับตาดูกันให้ดีครับ ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล และอะไรก็เกิดขึ้นได้
มาดริดคลั่งรักคล็อปแต่บอสจะยอมทิ้งชีวิต slow life เหรออลองโซว่างงานแล้ว สล็อตหนาวไหม แผ่นดินไหวที่สเปน แต่สะเทือนถึงแอนฟิลด์ครับ ชาบีอลองโซโดนปลดแล้ว กลายเป็นคนว่างงานที่น่ากลัวที่สุดสำหรับอาร์เนสล็อตในตอนนี้ แต่ที่พีคกว่าคือเรอัลมาดริดกำลังมองหาเจอร์เกนคล็อปเพื่อไปกู้วิกฤต ฟาบริซิโอโรมาโนออกมาแฉหมดเปลือกถึงเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้ดีลหยุดโลกนี้เกิดขึ้น บอสของเราจะยอมทิ้งชีวิตอิสระไปคุมทีมรวมดาราโลกอย่างมาดริดหรือไม่ วันนี้วิเคราะห์เจาะลึกครับ เริ่มที่ข่าวแรกก่อน ชาบีอลองโซไม่รอดครับ หลังจากพาทีมแพ้บาร์เซโลนาในซุปเปอร์คัพสเปน บอร์ดบริหารมาดริดตัดสินใจปลดทันทีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ตอนนี้อัลวาโร อาเบโลอาศิษย์เก่าเราอีกคนขึ้นมาขัดตาทัพชั่วคราว แต่ประเด็นคืออลองโซว่างงานแล้วครับ นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงถึงอาร์เนสล็อตเลยนะ เพราะถ้าลิเวอร์พูลยังฟอร์มไม่ดี แคนดิเดตเบอร์หนึ่งที่แฟนบอลเรียกร้อง ตอนนี้เขาพร้อมรับงานแล้ว แต่ข่าวที่ใหญ่กว่านั้นคือมาดริดอยากได้คล็อปครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังยืนยันว่า ในรั้วเบอร์นาเบล คลั่งรักคล็อปมาก มีแฟนคลับบอสอยู่ในบอร์ดบริหารเพียบ แต่ฟังให้ดีครับ โรมาโนบอกว่ามาดริดจะไม่เดินไปเคาะประตูบ้านคล็อปจะถามว่ากลับมาทำงานไหม ไม่ใช่สไตล์มาดริดครับ เงื่อนไขมีข้อเดียว คือคล็อปต้องเป็นคนเริ่มก่อน ถ้าคล็อปส่งสัญญาณว่าผมหายเหนื่อยแล้ว ผมอยากกลับมา เมื่อนั่นแหละครับ มาดริดจะปูพรมแดงรับทันที
มาวิเคราะห์กันครับ คล็อปกับมาดริดเข้ากันได้จริงเหรอ หนึ่ง. สไตล์การทำทีม คล็อปชอบมวยรอง ชอบปั้นดินให้เป็นดาวไมซ์ดอร์ทมุนด์และ LFC แต่มาดริดคือราชาที่มีแต่ซุปสตาร์ สอง. การจัดการนักเตะ คล็อปเน้นทีมเวิร์กวิ่งสู้ฟัด gegenpressing แต่มาดริดยุคนี้มีทั้งเอ็มบัปเป้ เบลลิงแฮม วินิซิอุส ถามจริง บอสจะไปตะโกนสั่งให้พวกนี้วิ่งไล่บอลจนลิ้นห้อยได้เหรอ ถ้าสั่งไม่ได้ ทีมแตกแน่นอน สาม. ความอิสระ คล็อปเพิ่งได้ชีวิตคืนมา จะยอมทิ้งอิสรภาพกลับไปลงนรกความกดดันที่มาดริดทำไม กลับมามองที่มุมเรา ถ้าคล็อปไปมาดริด แฟนหงส์คงเชียร์ห่างๆ และแอบเจ็บจี๊ดๆนะ แต่บอสสมควรได้รับโอกาสคุมทีมที่ใหญ่ที่สุดในโลกถ้าแกต้องการ แต่ถ้าอลองโซว่าง นี่แหละเรื่องใหญ่ ถ้าสล็อตยังพาทีมเสมอ หรือแพ้เบอร์ลี่สุดสัปดาห์นี้ กระแส Hashtag Bring Xabi Home จะจุดติดทันทีครับ บางทีฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก อาจจะเป็นการสลับขั้วครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้ ใครจะรู้ บทสรุปคือ ตอนนี้ลูกบอลอยู่ที่เท้าของเจอร์เกน คล็อปครับ ว่าแกจะเอายังไงกับชีวิต ส่วนพวกเราแฟนหงส์ก็ต้องจับตาดูอาร์เนสล็อตให้ดี เพราะเงาของคุณชายมันเริ่มทอดยาวเข้ามาในแอนฟิลด์แล้วครับ ไม่ว่าบอสจะเลือกทางไหน เราเคารพการตัดสินใจของเขาเสมอ จริงไหมครับ
ปิดดีลเด็กเทพ แต่สอเสียโจโกเมสและเคียซ่าผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เงียบๆ ข่าวด่วนครับ ในที่สุดเราก็มีการขยับในตลาดซื้อขาย ลิเวอร์พูลปาดหน้าอินเตอร์มิลานคว้าตัวกองหลังดาวรุ่งมูลค่า สองจุดห้า ล้านปอนด์เข้าสู่ทีมได้สำเร็จ แต่ข่าวดีมักมาคู่กับข่าวร้าย สื่อวงในฟันธง โจโกเมส แข้งซีเนียร์ผู้ภักดี เตรียมอำลาทีมแน่นอน และเฟเดริโก เคียซากำลังถูกยูเวนตุสเร่งเครื่องดึงกลับอิตาลีเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นหลังบ้านหงส์แดง เรามาเช็คบิลข่าวทั้งหมดกันครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ทั้งเลือดใหม่ที่เข้ามาและเลือดเก่าที่กำลังจะไหลออก เริ่มที่ข่าวดีก่อนครับ แม้ชุดใหญ่จะเงียบ แต่ทีมแมวมองเราทำงานหนักมาก ล่าสุดยืนยันแล้วครับ มอทัลล่าเอ็นดีดีเข้ามาเสริมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อย แต่ที่เด็ดกว่านั้นคืออิเฟยันยี่เอ็นดุกเว กองหลังดาวรุ่งที่เราไปปาดหน้าแย่งมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว สองจุดห้า ล้านปอนด์ดีลนี้เสร็จสิ้นแล้ว แต่เขาจะย้ายมาจริงๆ ช่วงเริ่มฤดูกาลหน้าหรือ สองพันยี่สิบหก-ยี่สิบเจ็ด ครับ นี่แสดงให้เห็นว่าบอร์ดบริหารยังคงเน้นนโยบายสร้างอนาคตอย่างต่อเนื่อง แม้แฟนบอลอย่างเราจะอยากได้ตัวโหดๆมาใช้ตอนนี้เลยก็ตาม มาถึงเรื่องที่ทำให้แฟนบอลยุคคล็อปใจหายครับ โจโกเมส เดวิดลินช์นักข่าวสายหงส์ระบุชัดเจนว่าโอกาสที่โกเมสจะอยู่ต่อมีน้อยมาก สัญญาเขาจะหมดปี
พันยี่สิบเจ็ด แปลว่าซัมเมอร์นี้คือโอกาสสุดท้ายที่จะขายได้ราคา ลินช์บอกว่าคุณการันตีได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลิเวอร์พูลต้องซื้อกองหลังใหม่ เพราะโกเมสคงไม่อยู่แล้ว ประเด็นคือตอนนี้เราขาดแคลนกองหลังแบรดลีย์เจ็บ ถ้าโกเมสไม่อยู่ใจหรือสโมสรตั้งใจขาย ทำไมเราถึงไม่ซื้อเกฮี หรือกองหลังคนอื่นเข้ามาแทนตั้งแต่มกราคมนี้เลยล่ะครับ จะรอไปถึงซัมเมอร์ทำไม น่าคิดนะครับ อีกคนที่กระเป๋าเริ่มสั่นคือเฟเดริโก เคียซ่าครับ สถานการณ์ชัดเจนว่าอาร์เน่ สล็อตเลือกใช้เจเรมี่ฟริมปอง หรือโซโบสไลมากกว่า เคียซ่ากลายเป็นตัวเลือกท้ายๆ ล่าสุดยูเวนตุสทีมเก่าของเขาเดินเครื่องเต็มสูบ ต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุดในตลาดรอบนี้เลย ถ้าเคียซ่าไปจริง เราจะเหลือตัวรุกพอไหม หรือเอคิติเก้ เวิร์สหรือซาร่า หรือฟริมปองก็เพียงพอแล้ว เพื่อนๆเสียดายไหมครับ ถ้าเคียซ่าต้องกลับอิตาลีแบบไม่แจ้งเกิด สรุปภาพรวมตลาดตอนนี้เราได้เด็กอนาคตไกลมาเติม แต่เสี่ยงเสียอะไหล่ชั้นดีอย่างโจโกเมสและเคียซ่า ส่วนตัวผมมองว่าถ้าขายโกเมสกับเคียซ่า แล้วเอาเงินไปโปะซื้อตัวจริงระดับโลกสักคน เช่นเกฮี หรือปีกตัวจี๊ดๆผมเอานะ แต่ถ้าขายแล้วเก็บเงินเข้ากระเป๋า ตัวใครตัวมันครับงานนี้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับดีลเด็ก สองจุดห้า ล้าน และเห็นด้วยไหมถ้าจะปล่อยโจโกเมสกับเคียซ่าออกไป คอมเมนต์มาคุยกันครับ
แสงสว่างปลายอุโมงค์ เอกิติเก้เผยความในใจถึงลิเวอร์พูล บวกโจทย์ยากของสล็อตเมื่ออีซักกลายเป็นตัวรอง ท่ามกลางความมืดมนยังมีแสงสว่างครับ ในขณะที่ทีมฟอร์มฝืด แต่ฮูโกเอกิติเก้กลับระเบิดฟอร์มจนกลายเป็นเดอะแบกแห่งแอนฟิลด์ล่าสุดเขาให้สัมภาษณ์นิยามลิเวอร์พูลด้วยคำสั้นๆ เพียงคำเดียว ที่ทำเอาเด็กหงส์น้ำตาไหล แถมงานนี้อเล็กซานเดอร์อีซักเจ้าของค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษ เริ่มหนาวหนาวร้อนๆ เพราะอาจโดนแย่งตำแหน่งถาวร สล็อตจะแก้โจทย์นี้ยังไง มาคุยกันครับ วันนี้ขอพักเรื่องเครียดๆมาคุยเรื่องดีๆ ของลูกรักคนใหม่กันบ้างฮูโกเอกิติเก้เด็กนรกจาก เป เอส เช ที่ตอนนี้กลายเป็นเทพเจ้าที่แอนฟิลด์ไปแล้ว ต้องยอมรับความจริงครับว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาทุกสายตาจ้องไปที่อเล็กซานเดอร์อีแซคที่เราทุบกระปุกซื้อมาแพงระยับ ส่วนเอกิติเก้เหมือนเป็นแค่ตัวแถม แต่ภาพตัดมาปัจจุบันสิครับ เอกิติเก้กลายเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในทีมชุดนี้แล้ว ในขณะที่คนอื่นเล่นไม่ออก น้องมันลากเลื้อย ยิงคม จ่ายสวย เรียกว่าเหนือกว่านักเตะใหม่ทุกคนในพรีเมียร์ลีกปีนี้เลยก็ว่าได้ ล่าสุดไปออกรายการ Pro Direct Soccer พิธีกรถามว่าขอหนึ่งคำนิยามสโมสรลิเวอร์พูลหน่อย เอกิติเก้ตอบสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า incredible เหลือเชื่อ โอ้โห คำนี้แหละครับที่แฟนบอลอยากได้ยิน อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงคือเคมีครับ เอกิติเก้กับฟลอเรียนวิชพ่อมดน้อยของเราเล่นเข้าขากันอย่างกับรู้ใจกันมาเป็น สิบ ปี คู่นี้กลายเป็นหัวใจในแนวรุกที่ขาดไม่ได้ วิชจ่ายเอกิติเก้ยิง หรือเอกิติเก้ดึงตัวประกบ วิชสอดไปยิง นี่คือคู่หูแห่งอนาคตที่ลิเวอร์พูลฝากความหวังได้ยาวๆครับ ด้วยวัยแค่ ยี่สิบสาม ปี ทั้งคู่ยังโหดได้กว่านี้อีกเยอะ
แต่เหรียญมี สอง ด้านครับ ความเก่งของเอคิติเก้กำลังสร้างปัญหาใหญ่ในทางที่ดีให้กับอาร์เน่สล็อตคำถามคือ เมื่ออีซักหายเจ็บกลับมา เขาจะเบียดเอคิติเก้ลงได้หรอ นี่คือการบ้านชิ้นยักษ์ของสล็อตครับ หน้าที่ผู้จัดการทีมคือต้องทำให้นักเตะเก่งๆ เล่นด้วยกันได้ คุณจะ drop อีซักที่ซื้อมาแพงหรอ ไม่ได้ คุณจะ drop เอคิติเก้ที่ฟอร์มร้อนแรงหรอ แฟนบอลด่ายับแน่ ทางออกเดียวคือระบบใหม่ครับ สล็อตต้องหาวิธีให้ สาม ประสาน วิส อีซัก เอกิติเก้ ลงพร้อมกันให้ได้ อาจจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง วิสกลางรุก เอกิติเก้ปีกซ้าย หรือหน้าต่ำ หรืออีซักหน้าเป้า หรือระบบไหนก็ได้ที่ดึงศักยภาพทั้ง สาม คนออกมา ถ้าทำได้นะ แนวรุกเราจะน่ากลัวที่สุดในโลก ผมขอโยนโจทย์นี้ให้เพื่อนๆช่วยบอสสล็อตหน่อยครับ ถ้าอีซักหายเจ็บกลับมา คุณจะจัดทัพยังไง พิมพ์หนึ่งถ้าคิดว่าเอกิติเก้ควรเป็นตัวจริงคนเดียว อีซักต้องรอโอกาส พิมพ์ สอง ถ้าคิดว่าต้องส่งลงพร้อมกันให้หมด บุกแหลก คอมเมนต์มาเลยครับ ผมอยากเห็นไอเดียแท็กติกของแฟนหงส์บทสรุป ฮูโก้เอกิติเก้คือดีลที่คุ้มค่าที่สุดของเราในรอบหลายปีครับคำว่า incredible ที่เขามอบให้เรานั้น มันสะท้อนกลับไปที่ตัวเขาเองนั่นแหละครับ ว่าเขาเหลือเชื่อแค่ไหน หวังว่าบอสสล็อตจะผสมสูตรเคมีแนวรุกให้ลงตัวเร็วๆนี้นะครับ เพราะถ้าจูนติดเมื่อไหร่พรีเมียร์ลีกสะเทือนแน่นอน
ใครบอกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แพง ใครบอกว่าฟลอเรียนวิชเป็นของปลอม วันนี้ผมมีหลักฐานมาตบหน้าขาแซะครับ สถิติล่าสุดเผยชัดเจน วิทสร้างโอกาสเหนือกว่าทั้งบูคาโยซาก้าและมาตินโอเดกาดแถมยังทิ้งห่างรายันเชอร์กี้ คนที่เคยหักอกสล็อตไปสบแมนซิตี้แบบไม่เห็นฝุ่น และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรามั่นใจในดีลมาร์คเกฮี คลิปนี้ข้อมูลแน่น ๆ ครับ เราจะมาคุยเรื่องของพ่อมดน้อยฟลอเรียนวิทกันครับ หลังจากโดนด่ามาเยอะช่วงต้นฤดูกาล ตอนนี้เขากำลังฉายแสงเจิดจรัสที่สุดในพรีเมียร์ลีก เพื่อนๆครับจำช่วงแรกที่วิทย้ายมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ได้ไหมครับ เสียงวิจารณ์หนาหูมาก แต่ดูสถิติล่าสุดจาก WhoScored นี่สิครับ ในการสร้างโอกาสจาก Open Play ฤดูกาลนี้ อันดับหนึ่งคือฟลอเรียนวิทสามสิบ ครั้ง เหนือกว่าบูคาโยซาก้า ยี่สิบเก้า มาตินโอเดกาดยี่สิบสาม ซะอีก ที่แอสซิสต์มันยังน้อยก็เพราะเพื่อนร่วมทีมเราขอไม่เอ่ยชื่อ ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองตั้งหาก แต่นี่คือเครื่องพิสูจน์แล้วว่าวิทคือของจริง และเป็นเพลย์เมเกอร์ที่อันตรายที่สุดในลีกตอนนี้ครับ และโชคดีที่ตอนนี้วิทเริ่มมีคู่หูที่รู้ใจแล้ว นั่นคือฮูโกเอคิติเก้ ล่าสุดในเกมมันเดย์ไนท์กับบาร์นสลีย์เอคิติเก้ยิงประตูทาบสถิติตำนานอย่างคิงเคนนี่ได้สำเร็จ เคมีของคู่นี้วิทเอคิติเก้กำลังแบกเกมรุกของเราในช่วงที่อีซักและซาร่าไม่อยู่ ถือเป็นแสงสว่างท่ามกลางฤดูกาลที่ยากลำบากจริง ๆ ครับ
ย้อนกลับไปซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า จำกันได้ไหมครับ เราเกือบได้รายันเชอร์กี้จากลียง บอสสล็อตถึงขั้นยกเลิกวันหยุดเพื่อไปคุยกับเขาด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายเชอร์กี้เลือกเงินและความสำเร็จที่แมนซิตี้ปฏิเสธเราแบบไร้เยื่อใย แล้วผลลัพธ์วันนี้คืออะไรครับ วิทส์สามสิบ โอกาส ฉีกหนีเชอร์กี้ ยี่สิบ โอกาสไปไกลลิบ นี่คือความสะใจเล็กๆ ของแฟนหงส์ครับ ที่สวรรค์ส่งคนที่ดีกว่ามาให้เรา และพิสูจน์ว่าเงินซื้อคลาสไม่ได้จริง ๆ ครับ เรื่องของเชอร์กี้สอนให้เรารู้ว่านักเตะที่มีใจสำคัญที่สุดครับ ตอนนี้ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยกับมาร์คเกฮีที่แมนซิตี้อยากได้ แต่ข่าวดีคือนักข่าววงในยืนยันว่าเกฮีชอบลิเวอร์พูลมากกว่า ไม่เหมือนเชอร์กี้ครับ ดังนั้นนี่คือโอกาสที่บอร์ดบริหารต้องไม่พลาดครับ เรามีนักเตะที่มีใจรออยู่แล้ว อย่าปล่อยให้เรื่องเงินมาทำให้เราเสียของดีไปเหมือนเคสอื่น ๆ อีกครับ ฤดูกาลนี้อาจจะยากลำบาก แต่การเห็นฟอร์มของวิทส์และเอคิติเก้มันทำให้เรามีความหวังครับ สถิติไม่เคยโกหก วิทส์คือระดับโลก และถ้าเราได้เกฮีมาเสริมหลังบ้านอีกคน ปีหน้าเรากลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้แน่
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ You never walk alone.